อะไรเนี่ยทอด อันนี้อะไรครับเนี่ย
ขนมกอลาซีค่ะ
นะครับ
กอลาซี
อ๋อ
我要来透透气。你这么拉下，不要这个来掉这个没帮你拿了。
这样拉下来又搞笑吧？
你怎么这样还要偷偷怎么的？装的时候不要碰到袋子边了，因为会掉的。
ตรงนี้ก็ถนนช้างม้อย อันนี้เขาเอามาเตรียมไว้นะครับ น่าจะเป็นเชิดสิงโตเนี่ยขาตั้งแบบนี้
เป็นหมื่นนะ
ก็มีตรงนี้นะครับ โอ้ น่ารักดี <laughs> หน้าอย่างกับตุ๊กตา
อยากถ่ายตรงเนี้ยหน่อยหน่อยอยากถ่ายตรงเนี้ย
ก็มีจุดให้ มีจุดให้ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ซ้ายมือนี้กองเล่าโจนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดู แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับออกมา อ๋อ เขาขายอาหารกันตรงนี้ น้ำผลไม้ ข้าวเหนียวมะม่วง ตรงนี้ศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าเจ้าพ่อกวนอู เดี๋ยวเข้าไปศาลเจ้ากัน อ๋อ เมื่อกี้เขาจุดประทัดกันตรงนี้
ปังปังปังนะครับเอาพี่มาจุดเองเลยพี่เพื่อหมายทายเพื่อก็ได้ นะครับ100 บาทนะครับ
โอ้เขามีเชิดสิงโตกันตรงนี้ ครับตรงนี้ก็มีเชิดสิงโตนะครับ ไปโน่นละ เดี๋ยวพาเพื่อนไป ไหว้ศาลเจ้ากันต่อนะครับ ศาลเจ้าภูเทากงไปด้านนู้น ต้องโกโกเหน่งครับตรงนี้ ไปศาลเจ้ากันครับ ตรงนี้ก็ มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ สวย เดี๋ยว เข้าไปในศาลเจ้ากันครับ ศาลเจ้าพุงเถากง ไส้ย่าง ตรงนี้ก็เป็น ขายอาหารนะครับ ไก่ต้มน้ำปลา ขาหมูน้ำแดงโอ้โห อันนี้ก็เกาลัก ตรุษจีนนี่ต้องมี นี่ก็ราดหน้ากระเพาะปลา เฮียอ้วน เอกลูกชิ้นปลาเยาวราช ตรงนี้ครับ หมูยออุบล สามไม้ร้อย ก็ที่ขายอาหารก็มา จนถึงตรงนี้เลยนะครับกับประตูทางเข้าซุ้มประตูทางเข้ากาดหลวง ตอนนี้ก็น่ากิน ทูน่าสลัด คนเยอะมากครับ ครับเดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปใน ตลาดกันนะครับกาดหลวง ดูบรรยากาศข้างในเป็นยังไง ก็นักท่องเที่ยวเยอะ บันไดเลื่อน แล้วก็ติดโคม คนก็มาถ่ายรูปกัน
大家好，我叫赵丽英，来自清迈万塔诺开帕耀学校。我演讲的题目是“携手50载，中泰之声”。
ก็น้องๆเขาก็มาเตรียมการแสดงกันนะครับ คืนนี้นะครับ จากราชภัฏนะครับ เชียงใหม่มาดูกันนะครับ เบื้องหลัง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค้างไว้ก่อนค่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนค่ะ โอเคนักแสดงอยู่ข้างบนก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนค่ะเอาท่ากบเมื่อกี้เลยอ่ะดึงก่อนดึงก่อนโอเค